วันนี้นะคะเราอยู่กันที่หมู่บ้านสินธรรังสิตหมู่บ้านสินธรรังสิตอยู่ตำบลบางพูนอำเภอเมืองปทุมธานีหลังนี้เลยนะคะบริเวณหน้าบ้านกว้างมากหน้าบ้านสามารถจอดรถได้หนึ่งคันหน้าบ้านสามารถจอดรถได้หนึ่งคันหน้าบ้านไม่ชนใครด้วยหน้าบ้านเป็นสวนสาธารณะไม่ชนใครทำเลดีมากนะคะนี่บริเวณหน้าบ้านตรงนี้สามารถจอดรถได้เลยนะกว้างๆเลยนะเริ่มต้นจากประตูหน้าบ้านเราทำขึ้นมาให้ใหม่นะบ้านเลขที่หนึ่งแปดห้าหกบ้านมั่งคั่งร่ำรวย บริเวณหน้าบ้านนี่เลยบริเวณหน้าบ้านเป็นสวนสาธารณะค่ะทุกคนบริเวณหน้าบ้านเป็นสวนสาธารณะสามารถจอดรถหน้าบ้านได้นะคะสามารถจอดรถตรงนี้ก็ได้เช่นกันจอดรถได้พื้นที่เยอะมากเลยแถวนี้นะทำเลดีมากทำเลดีมากอ่ะเริ่มต้นจากภายในตัวบ้านห้องโถงกว้างมากภายในตัวบ้านเริ่มจากห้องที่จอดรถนะคะด้านหน้าที่จอดรถกว้างมากนะสามารถจอดรถในบ้านได้หนึ่งคันหน้าบ้านจอดรถได้อีกหนึ่งคันในรอบๆสวนก็สามารถจอดรถได้ แล้วแถมฟรีปั๊มน้ำแทงน้ำให้พร้อมใช้งานแถมฟรีปั๊มน้ำแทงน้ำให้พร้อมใช้งานหมู่บ้านสินธรรังสิตหลังนี้เป็นฟังก์ชัน ยี่สิบสี่ ตารางวา สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ สี่ ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำสามารถจอดรถได้ถึง สอง จอดเลยทีเดียวหน้าบ้านในบ้านจอดรถได้เลยนะคะ ประตูสามารถเข้าออกได้ สอง ประตู ประตูด้านหน้านะคะ ประตูที่หนึ่งเข้าทางด้านนี้ได้เลย และประตูจากห้องครัวประตูที่สองค่ะภายในห้องโถงค่ะมาชมภายในห้องโถงกัน ห้องโถงกว้างมาก ห้องโถงกว้างมากนะคะ เราปูพื้นด้วยกระเบื้องยาง เอส พี ซี ให้ เราปูกระเบื้องยาง เอส พี ซี ให้อย่างดีเลยนะ แน่นมาก
แน่นมาก ตรงนี้เป็นบานหน้าต่างออกด้านนอกให้ มีห้องซักล้างให้ด้วยนะคะ หลังนี้มีห้องซักล้างให้ เป็นฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน หนึ่ง ห้องนอนด้านล่าง และ สาม ห้องนอนด้านบน พร้อมห้องซักล้างด้านหลังให้ และห้องครัวแยกออกมาให้ นี่ต่อเติมให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะ ห้องโถงกว้างมาก ห้องโถงกว้างมากเลย เดี๋ยวไปชมห้องครัวกันก่อนเลย ด้านข้างเป็นห้องครัวนะคะ ที่เราต่อเติมขึ้นมาให้ นี่เลยเราทำเคาน์เตอร์ครัวให้เป็นแบบตัว แอล ให้นะ เคาน์เตอร์ครัวยาวๆแบบนี้ให้เลย แล้วตรงนี้สามารถวางเป็นที่ทานข้าว วางเป็นโต๊ะทานข้าวได้เลยนะ พื้นที่ห้อง พื้นที่ข้างๆเยอะมากนะคะ ได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะ และมุมนี้เป็นมุมซักล้างค่ะ มุมนี้เป็นมุมซักล้างนะคะ ติดหลังคาให้เรียบร้อยนะคะ ตากผ้าตรงนี้ได้เลยเป็นมุมซักล้างของตัวบ้าน หรือทำเป็นห้องน้องหมาห้องน้องแมวก็ได้ ทำเป็นห้องน้องหมาห้องน้องแมวก็ได้เช่นกันนะคะ โปร่งโล่งสบายดีมากๆห้องครัว นี่ห้องครัวกว้างมาก ออกประตูนี้ก็ได้นะคะ ออกประตูได้ ออกประตูด้านข้างได้เลยนะคะ ออกประตูด้านหน้าตรงนี้ก็ได้เช่นกัน ด้านล่างนะคะ มีหนึ่งห้องนอนที่เรากั้นเพิ่มมาให้ ด้านล่างมีหนึ่งห้องนอนที่เรากั้นเพิ่มขึ้นมาให้นะ นี่เลย ห้องนอนด้านล่าง ให้สำหรับเด็กให้ผู้ใหญ่ห้องทำงานห้องพักผ่อนได้เลยนะคะ หนึ่งห้องน้ำด้านล่าง หนึ่งห้องน้ำด้านล่าง shower ชักโครกทำให้ใหม่ทุกอย่างแล้วกระเบื้องให้เต็มนะ shower ชักโครกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ต่อไปไปชมชั้นสองกันต่อเลย ชั้นสองนะ หมู่บ้านสินธรรังสิตหลังนี้นะคะ อยู่ในส่วนของบางพูนอำเภอเมืองปทุมธานี ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ออกได้หมดเลยนะ ใกล้ตลาดรังสิต ใกล้เซียร์รังสิต ใกล้รถไฟฟ้าตลาดรังสิตได้หมดเลย ด้านบนเป็นสามห้องนอนสอง ด้านบนเป็นสามห้องนอน สามห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำ ห้องนอนห้องที่หนึ่งหันไปทางด้านหน้าของตัวบ้าน ห้องนอนห้องแรกนี่เลยหน้าบ้านไม่ชนใคร หน้าบ้านไม่ชนใครเปิดมาคือลมโปร่งโล่งสบายมากนะคะ ห้องนอนห้องแรก ห้องนอนทั้งสามห้องนี้กว้างหมดเลยนะ ห้องนอนทั้งสามห้องคือกว้างหมดทุกห้องเลย ห้องนอนที่ที่สองนี่เลยมีบานหน้าต่างให้พร้อมกับระเบียงให้ด้วย พร้อมกับมีระเบียงให้ด้วยนะคะ ต่อไปเป็นห้องน้ำชั้นสอง ห้องน้ำชั้นสองนี่เลยติด rain shower ให้ ห้องน้ำชั้นสองเราติด rain shower ให้ สุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยก็ห้องน้ำชั้นสองเป็นห้องน้ำที่กว้างใหญ่มาก พื้นที่ของห้องน้ำเยอะมากเลยนะคะ หลังนี้ และต่อไปห้องนอนห้องสุดท้ายห้องนอนที่สามของชั้นบน ห้องนอนที่สามกว้างมาก ห้องนอนใหญ่มาก มีบานหน้าต่างให้ถึงสองด้านเลยนะคะ แล้วนี้เลยโปร่งโล่งสบาย ลมเข้าบ้านดีมากนะ ลมเข้ามาในตัวบ้านคือดีมากๆเลย ในส่วนของด้านหน้าโครงการตรงนี้นะ ตรงด้านหน้าตรงนี้เป็นถนนนะ เป็นถนนโครงการนะคะ แล้วก็เป็นทะเลสาบของหมู่บ้าน ตรงนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้าน ทางเข้าบ้านหลังนี้นะ นี่เลยทางเข้ามาในบ้านนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ด้านหน้าคือทะเลสาบ แล้วตรงไปตรงนี้นะคะ เป็นถนนหลักของหมู่บ้านที่ออกถนนใหญ่นะ เป็นถนนหลักของหมู่บ้านเลยนะคะ โครงการดีน่าอยู่มากๆเลย เป็นโครงการดีน่าอยู่มากๆเลยนะคะ นี่เลยห้องนอนนี้ใหญ่มาก ห้องนอนใหญ่มากอ่ะถ้าสนใจนะ สนใจทักหานัดได้เลย หมู่บ้านสินธรรังสิตหลังนี้นะคะ ฟรีโอน ฟรีดาวน์ ฟรีจดจำนอง ยินดีเปิดบ้านให้ชมได้ทุกวันนะคะ ทักหานัดได้เลย สนใจบ้านทำเลดี ฟรีทุกค่าใช้จ่าย ติดสวนสาธารณะ หลังบ้านไม่ชนใคร หน้าบ้านไม่ชนใคร พื้นที่จอดรถเยอะๆแบบนี้ ก็แนะนำหลังนี้เลยนะ สี่นอนสองน้ำ พร้อมกับฟังก์ชันในการจอดรถพื้นที่จอดรถเยอะมากค่ะ